สวัสดีตอนเช้าวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด ครับ บัลลังก์ทองนะครับ ตอนเช้าๆไก่มา กินหญ้านะครับ ตัวนี้ก็ มีเล่น เห็น อันนี้เล่นตัวเองนะครับทำตัวเองนะหมุนตัวเองนะครับ ตัวนี้ ก็ใช้ปากเป็น กำลังคลั่งครับกำลังคลั่ง ตัวนี้กำลังคลั่งนะครับ นี่ครับ กำลังคลั่งนะครับ มาดู ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ตัวเช้าก็กิน กินหญ้านะตัวนี้เป็นไทยกอยง่อนนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเจ้าบัลลังก์เงินนะครับ อ๋อฮะ อ๋อ งาน รู้จักครับว่า หยุดได้แล้วนะครับ ตัวนี้ ชุดนี้ไป แบ่งไปขอนแก่นไปอุบล ไปขอนแก่นอุบลไป นนทบุรีนะครับ ขอนแก่นอุบล นนทบุรีแล้วก็ ไปที่ไหนอีกที่หนึ่งนะครับชุดนี้ แก่นอุบลนนทบุรี แล้วก็กระสินธุ์กระสิน ก็พ่อพันธุ์ กำลังค้นหน่อยตัวนี้เจ้าบัลลังก์เงินนะครับ ก็สถิติก็ แชมป์เก้า เก้าครั้ง นี่ ตัวนี้เป็น ก๋อยง่อนนะ กำลังผสมใหม่นะนี่คือแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ก็ ขนกำลังขึ้นนะครับ นี่แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ ตัวนี้ก็ลูก ตัวนี้ก็เป็นก๋อยไทยง่อน กำลังคึกนะครับ ตัวนี้ก็หลุด เมื่อวานหลุดมาหลุด ก็ได้เงินมาฟรีๆนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ตัวนี้หลุด หลุดนะครับ ก็ ก็จะเอาไปทดลองกันนะครับ หลุดมานะครับ แต้มเลยนะ เขาให้กินนะครับ เขาให้กิน วันเขาให้กิน ครับ วันนี้ก็จะไป ไปที่ใหม่นะครับ หลุดหลุด จองกันไว้ก็หลุดครับ มัด มัดกันไว้นะครับมัดกันไว้ ก็เลยเขา ไก่เขา ไม่พร้อมนะครับ เลยถอนถอนนะครับถอน แล้วก็ได้เงินถอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เช้าๆนะครับ งาน อ๋อ ตัวนี้ก็ ใช้ ปาก ใช้ปาก กินข้าว ที่หลังตัวเองนะครับ ใช้ปากกินข้าวที่หลังตัวเองแล้วก็หมุนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเห็นอาหารที่ ล้างไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็กินอาหารนะครับ ไปหมดแล้วโอ้โห อ๋อ อืมใจเย็น ให้โตก่อนมันจะ มันจะเสีย โอ้โห เห็นอาหารแดงๆไม่ได้กินเลยนะครับตัวนี้ เป็นก๋อย ก๋อยนี่ นะครับ เช้าๆก็ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดต ก็ขอบคุณ YouTube นะครับ ที่เปิด โอกาสให้ใหม่นะครับ สวัสดีครับ